คลิปนี้พี่ต่ายจะมาสอนวิธีการแว็กขนบิกินี่ด้วยตัวเองง่ายๆ ไม่ต้องเข้าร้านเสียตังค์แพงๆเลยค่ะ ดึงย้อนขนทันทีค่ะ ทุกคน ได้ยินเสียงไหม เสียงเหมือนจะเจ็บ แต่ว่าไม่เจ็บเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของพี่กระต่ายทุกๆคนนะคะ พี่ต่ายจะบอกว่าขนบิกินี่เนี่ยคือปกติทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เรามีขนบิกินี่เยอะมากเกินไปนะคะ มันจะส่งผลทำให้มีกลิ่นอับ หรือว่ามีกลิ่นที่ไม่ค่อยพึงประสงค์สักเท่าไหร่นะคะ วันนี้พี่ต่ายเลยจะมาบอกวิธีการแว็กขนบิกินี่ด้วยตัวเองแบบง่ายๆเลยค่ะ เหมือนถ้าบางทีเข้าไปแว็กที่ร้านนะคะ ทุกคนบางคนอาจจะรู้สึกอายๆเขินๆไม่กล้าให้คนอื่นแว็กให้นะคะ แล้วก็การแว็กบิกินี่ที่ร้านเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงคลิปนี้พี่ต่ายเลยจะมาสอนวิธีการแว็กขนบิกินี่ด้วยตัวเองสามารถทำได้เองนะคะ ในการแว็กครั้งแรกเนี่ยถามว่าเจ็บไหมก็จะเจ็บแต่ว่าเป็นเจ็บในระดับที่เราทนได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการแว็กขนด้วยตัวเองกันนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยพี่ต่ายจะใช้แว็กน้ำผึ้งกำจัดขนกระปุกนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยนะคะ ซึ่งในกล่องเนี่ยจะมีอุปกรณ์การแว็กขนให้ครบหมดเลยนะคะ ในกล่องนี้นะคะเขาก็จะมีตัวที่เป็นแว็กน้ำผึ้งกำจัดขนกระปุกนี้ค่ะ แล้วก็จะมี วิธีการแว็กมีผ้าดิบอย่างดีให้ แล้วก็มีตัวที่เป็นไม้สำหรับตัดแว็กด้วยนะคะ อุปกรณ์คือมีครบหมดเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยขนบิกินี่ถ้ามันยาวมากเกินไปนะคะ ทุกคนให้เอากรรไกรเล็มก่อนนิดนึงนะคะ จากนั้นเช็ดให้สะอาดแล้วก็ลงแป้งฝุ่นบางๆนะคะ พอเราลงแป้งฝุ่นบางๆเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนเปิดกระปุกมาแล้วก็เตรียมแว็กได้เลยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ สำหรับมือใหม่อย่าเพิ่งตักเยอะอะตักประมาณเท่านี้พอเห็นไหมคะ จากนั้นให้ทาแว็กลงตามแนวขนนะคะ ขนบิกินี่ส่วนใหญ่มันจะนอนลงใช่ไหมคะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยทาลงตามแนวขนนะคะ จากนั้นใช้ผ้าที่มีในกล่องนะคะ แปะ พอแปะเสร็จแล้วนะคะ กดให้แน่นๆ พอกดให้แน่นๆเสร็จแล้วนะคะ เตรียมเอามือเนี่ยจับปลายผ้าแล้วก็ดึงย้อนขนทันทีนะคะ ทุกคนแค่นี้เลย เนี่ย แค่นี้เลย ขนหลุดออกมาแบบอย่างนี้เลย แล้วให้ทุกคนดูนะว่าเวลาที่เขาหลุดเนี่ยเขาจะหลุดแบบเป็นตอๆนะคะ ซึ่งข้อดีของการแว็กขนแล้วรากมันหลุดมาด้วยเนี่ยข้อดีเลยก็คือว่าขนที่ขึ้นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นขนใหม่ที่ขึ้นใหม่จะไม่แข็งไม่คัน แล้วก็ไม่เป็นตอ แล้วข้อดีที่สองก็คือว่าขนจะขึ้นแบบช้ามากๆเลย แล้วพอเราแว็กไปอ่ะทุกคน พื้นที่ตรงตรงที่เราแว็กไปอ่ะมันจะเนียนเลยค่ะ แล้วไม่มีความเป็นตอเหมือนการโกนขนแน่นอนนะคะ เนี่ยพอเราแว็กตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ จุดอื่นที่เราจะแว็ก เราก็ตักแว็กน้ำผึ้งขึ้นมาใหม่ ตักแว็กน้ำผึ้งขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ทำใหม่เลยนะ ดึงซ้ำไม่ได้ อ่ะทาใหม่เสร็จปุ๊บ อ่ะตรงไหนที่มีขนที่เราจะแว็กอีกนะคะ เราก็ทาแว็กน้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ บิกินี่ให้ค่อยๆทำนะคะ ใช้ผ้าผืนใหม่นะ นี่ ใช้ผ้าผืนใหม่แปะ กดแน่นๆ พอกดแน่นๆเสร็จแล้วเตรียมจับปลายผ้า ดึงย้อนขนทันทีค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงเหมือนจะเจ็บ แต่ว่าไม่เจ็บเลย เห็นไหมว่ามันง่ายแค่นี้เลยสำหรับมือใหม่เท่าที่พี่ต่ายคุยกับลูกค้า บางคนแบบไม่กล้าดึงเพราะกลัวเจ็บแล้วจะดึงช้าๆ ถ้าดึงช้ายิ่งจะเจ็บนะคะ ให้เราดึงเร็ว ดึงเร็ว ดึงไว แล้วขนก็จะหลุดแบบนี้เลยทุกคน ถ้าใครที่ลองได้แว็กบิกินี่ด้วยตัวเองนะคะ รับรองเลยว่าติดใจนะคะ ซึ่งสมัยก่อนตอนที่พี่ต่ายแว็กแรกๆอ่ะ ก็คือจะแว็กทุกเดือนเดือนละครั้ง แต่เดี๋ยวนี้คือขนขึ้นช้ามากๆเลย ก็จะแว็กแบบสองเดือน หรือว่าสองเดือนเกือบสามเดือนค่อยแว็กครั้งหนึ่งนะคะ แล้วขนขึ้นเนี่ยเป็นขนอ่อนที่ไม่แข็งไม่คันแล้วก็ไม่เป็นตอด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะแว็กบิกินี่ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาสั่งได้เลยนะคะ ในกล่องมีอุปกรณ์ให้ครบหมดเลย ก็คือได้รับสินค้าเปิดกระปุกมาแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ แอดไลน์ แอด แรบบิทมาแชร์ได้เลยนะคะทุกคน ใครที่เคยแว็กแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ ว่าประสบการณ์การแว็กบิกินี่ด้วยตัวเองเป็นยังไงบ้างนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรดีๆนะ เดี๋ยวพี่ต่ายมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคยคลิปนี้สวัสดีค่ะ